ปา skill E ไว้ตรงนี้ ส่วน skill Q แล้วก็วางตรงนี้ได้ แบบนี้นะจะวางแปะอย่างนี้ก็ได้นะฮะปึ๊บหรือเราจะไม่วาง E ตรงนี้เดี๋ยวเราวางเสร็จปุ๊บแล้วก็ วางเหมือนตอนที่เราป้องกันนะฮะส่วนถ้าเราวางนะจะวางตรงไหนก็ได้นะบริเวณตรงนี้ ใช้ ulti ตรงเส้นตรงนี้ตรงกลางนะยิงไป โดนหมดนะฮะต่อมาบุก B นะฮะสามารถใช้ ulti บุกก็ได้นะฮะถ้ายิงตรงเส้น ก็จะโดนบริเวณนี้หรือถ้าเลื่อนกลับมาใกล้ๆประมาณอันที่สามนะ ก็จะขึ้นไปข้างบนนะเราเข้ามาได้แล้วก็ อาปิดมุมนี้เลย Q วางแบบนี้ก็ได้ปึ๊บปรับตรงนี้หรือจะวางตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราวางตรงนี้แล้วมี ulti เราจะยิงชิ่งจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ต่อมาบุก C แล้วก็เอามาปาตรง นี้ก็ได้ ปาตรงนี้ ส่วน skill Q เราวางตรงนี้ก็ได้ถ้าเราวางตรงนี้ก็ง่ายเลยฮะ วางแล้วเราได้ยิงง่ายที่สุดและใช้ skill ง่ายที่สุดนะฮะ ประมาณนี้